นะจ๊ะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย เป็นเหรียญรุ่นมงคลห้านะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เอ่อ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญหัวโตนะคะนะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยนะคะ ขอบเหรียญสวยๆเลยค่ะ สภาพดี นี่นะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นมงคลห้านะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างค่ะ รายการที่หนึ่งนี้นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง อุ๊ย <coughs> เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้มาค่ะ <coughs> องค์นี้นะคะ องค์นี้จะมีเม็ดแร่ติดมาด้วย นี่นะคะ สวยๆ ชัดเจนเลยค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สวยสภาพดีนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการนี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทนะคะ มีเม็ดแร่ <coughs> สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ปีสองสี่หกหก เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นปีสองสี่หกหก เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย ตัวเหรียญสวยสภาพดีนะคะ ตัวเหรียญสวยสภาพดีขอบข้างสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ เป็นเหรียญปีสองสี่หกหกนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้รายการที่สามนี่นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ มีรอยเขียนชื่อตรงนี้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ และเส้นเหรียญนะคะ เส้นเหรียญสวยสภาพดีเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญรุ่นที่ เหรียญรุ่นหนึ่ง อ่า เหรียญรุ่นอะไรไม่ทราบนะ เขาบอกว่ารุ่น สิบสองธันวานะคะ ปีสองสี่แปดสามนะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบเนื้อนะคะ ไม่ทราบเนื้อเป็นสีแบบนี้เลย ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะ สวยสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ขอบข้างสวยๆนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่นะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะรายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้เลย นะคะสวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะพี่ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะรู้แต่ว่าเป็นเนื้อผงคุกลัก เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะรายการที่ห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่ห้าค่ะ เนี่ยนะเก่าๆสภาพดีน้ำหนักเบาแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะรายการที่หกเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญสีเงินเก่าแบบนี้เลย <coughs> เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเป็นเหรียญสีเงินเก่าแบบนี้เลยค่ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะเขียนว่าฉลองสมณศักดิ์นะ เป็นเหรียญสีเงินสวยนะคะเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะเหรียญนี้ รายการที่หกค่ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่หก รายการต่อไปนะคะรายการที่เจ็ดค่ะ <coughs> รายการที่เจ็ดนี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อหนึบหนึบเก่าๆสภาพดีแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะเนื้อหนึบหนึบเก่าๆสภาพดีมวลสารชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะพี่คะ เห็นมวลสารชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ด สามร้อยบาท <coughs> สามร้อยบาทนะคะรายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะรายการที่แปด รายการที่แปดนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกค่ะ เนี่ยนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้สภาพใบหน้ายังชัดเจนอยู่บ้างนะคะเป็นพิมพ์ครึ่งซีก เหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกนะคะสีสวยแบบนี้รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะรายการที่แปด <coughs> สามร้อยบาทค่ะรายการที่แปด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ด ของราคาถูกนะคะ ราคาไปต่อกันได้เลย ทุกคลิปทุก อี พี นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ไม่ทราบรุ่นค่ะ ไม่ทราบรุ่น ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินค่ะ เส้นเหรียญสีสวยแบบนี้เลย นี่นะคะ เส้นเหรียญสีสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ใบหน้าท่านชัดเจน ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ สวยสภาพดีนะคะ <coughs> ขอบข้างสวย นี่นะคะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่เก้าค่ะ สามร้อยบาท ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า ไม่แน่ใจเนื้อนะคะ ไม่แน่ใจเนื้อว่าเป็นเนื้ออะไรนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อสีออกเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะ เนื้อผงเก่าๆ เนื้อผงหนึบๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเก่ามวลสารชัดเจนเลยนะคะ เห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย โอ้ย พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยใช้นะคะ สภาพเคยใช้ เหรียญหลวงพ่อเดิมเป็นเหรียญปีแปดสอง เนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ มาพร้อมห่วงเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ มาพร้อมห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผงคุกลักเก่าๆ มันๆ สภาพใช้มาแบบนี้เลย คราบกุคราบจะอ่าคราบกุคราบเก่ายังชัดเจนอยู่นะคะ องค์นี้ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อผงคุกลักค่ะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสาม เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะ องค์นี้ เป็นการหล่อประกบแบบนี้เลย สภาพสภาพหล่อแบบว่า เคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ <coughs> รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เขียนว่ารุ่นอรหันต์นะคะ ตัวเหรียญสวยสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆหนาๆกันน้ำได้แบบนี้เลยค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อพระพิฆเนศ องค์นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อพระพิฆเนศเก่าๆสวยๆนะคะ สภาพดี องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ ไม่แน่ใจเนื้อค่ะ ไม่แน่ใจเนื้อรู้ แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะ มีน้ำหนักนะคะ สวยสภาพดีเลย เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้รายการที่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินค่ะ สภาพเก่าสภาพเคยใช้มานะคะ เนี่ยนะ พระผงสุพรรณเนื้อดินสวยๆ สภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ รายการที่สิบหก สามร้อยบาท เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา สามร้อยบาท รายการที่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อสีเงินปีสองห้าศูนย์สามค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อสีเงินค่ะ ปีสองห้าศูนย์สาม ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เนื้อสีเงินปีสองห้าศูนย์สาม สวยเดิมสภาพดีนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เนื้อทองแดงรมดำมีโค้ด สวยค่ะ สวยเป็นเหรียญเก่าเก็บสภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันเป็นเส้นขนมจีนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ขอบสวย เนี่ยนะคะ ขอบสวยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีกันทุกรายการค่ะพี่คะ สายด่วนแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ได้พระตรงปกตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาท <coughs> รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นพระขุดสระเนื้อผงค่ะ พระพระขุดสระเนื้อผงสภาพเก่าสวยเนื้อหนึบหนึบเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ หนึบหนึบเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้า เนื้อทองแดงรมดำนะคะ สภาพสวย สภาพเก่าเก็บค่ะองค์นี้ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าเก็บ สวยๆ เคยผ่านการใช้งานมาบ้างค่ะ เหรียญนี้เคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอมค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเอม เก่าๆสวยๆสภาพเคยผ่านการใช้นะคะ องค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเส้นเหรียญสวยๆ หน้าตาท่านชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาท่านสวยชัดเจนดูดีแบบนี้ ด้านหลังเขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ด ตัวหนังสือเป็นเส้นขนมจีนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวหนังสือนะคะ เป็นเส้นขนมจีนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ เนื้อทองแดงรมดำสวยเดิมสภาพดีแบบนี้หายากแล้วนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ ไม่บวกเพิ่ม สายด่วนติดด่วนกันได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย สายด่วนกันเข้ามาได้นะคะ ได้พระตรงปกตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ตัวเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย หน้าตายังพอเห็นชัดเจนอยู่นะคะ องค์นี้ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆ คราบลาดำเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย เม็ดแร่มวลสารสวยๆนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆ สภาพดีแบบนี้เลย พระนางพญาเนื้อดินนะคะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้า เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะเนื้อว่านแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน รายการที่ยี่สิบห้าค่ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบห้า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบห้าค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบหก เป็นเหรียญ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเอ่อเป็นเหรียญของหลวงพ่อตั้มนะคะเหรียญหลวงพ่อตั้มนะ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงอ่าขอโทษทีค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะวัดบางคลานเนื้อทองแดงสวยสภาพดีแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงวัดบางคลานนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะสภาพเก่าเก็บนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ด <coughs> เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะเนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมไม่ทราบรุ่นนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะเป็นเหรียญครบชนอายุเอ่อเป็นเหรียญครบอายุ แปดรอบนะคะเหรียญหลวงปู่ทิม ปีหนึ่งแปด เนื้อทองแดงรมดำค่ะเหรียญสวยๆสภาพดีแบบนี้ใบหน้าท่านชัดเจนอยู่นะ นี่นะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลยค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะเป็นพระล่วงค่ะ พระล่วงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ พระล่วงนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อ เดิมๆมาแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพระล่วง สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยสภาพเก่าเก็บ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะสามร้อยบาท นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปค่ะเป็นรายการเซตแล้วนะคะวันนี้มีมาสองเซตนะคะสองเซต <coughs> เซตที่หนึ่งนะคะเซตที่หนึ่งจะมีสององค์นะเป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะเซตที่หนึ่ง นี่นะคะอันองค์นี้จะเป็นเซตที่หนึ่งนะคะองค์ละห้าร้อยบาท เซตที่หนึ่งจะเป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะองค์นี้นะคะ จะเป็นพระอะไรไม่ทราบนะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กค่ะเนื้อสีทองสวยแก่ทองสวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อแก่ทองนะคะสวยๆแบบนี้เอาไปตั้งหน้ารถได้นะคะองค์นี้ เนื้อสีทองเก่าสวยสภาพดีแบบนี้เป็นเนื้อแก่ทองนะคะ เนี่ยนะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้ ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทเป็นพระบูชานะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเซตที่หนึ่งอยู่นะ รายการต่อไปเป็นพระบูชาสีทองเหมือนกันค่ะแก่ทองเหมือนกันเลย สวยๆแต่องค์นี้จะเป็นพิมพ์แบบนี้ค่ะนิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดเจนนำไปตั้งหน้ารถได้ องค์นี้นะคะ สวยค่ะสภาพดีเนื้อแก่ทอง เนี่ยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทองค์นี้ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะองค์นี้ เซตที่หนึ่งนะคะเป็นพระบูชาขนาดเล็กมีแค่สององค์นะคะองค์ละห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการเซตที่สอง เซตที่สองนี้นะคะองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะองค์ละ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวเริ่มจาก <coughs> เริ่มจากพระพุทธชินราชนะคะพระพุทธชินราชพิมพ์แต่ง เนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ พระพุทธชินราชนะคะเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานมีโค้ดเก่าๆสวยๆค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะองค์นี้ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปค่ะรายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์นะคะเลี่ยมเก่าเลี่ยมกรอบเก่าโบราณแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะปีสองสี่หกศูนย์เลี่ยมกรอบเก่าๆเลี่ยมกรอบโบราณมาแบบนี้เลยค่ะ สวยนะคะสภาพดี หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท เหรียญนี้นะคะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปค่ะรายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองนะคะเนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้ค่ะ เลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองมาพร้อมเลี่ยมเงินนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ องค์นี้นะคะเซตที่สอง หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นมีเป็น มมหลวงพ่อกันนะคะมมหลวงพ่อกันแหนบเงินนะคะแหนบเงินทั้งอันเลย องค์นี้นะคะเป็นมมหลวงพ่อกันแหนบเงินทั้งอันเลยค่ะเนี่ยนะคะสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะมีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยค่ะ มีรอยจานยันสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะ เนี่ยนะ สวยนะคะสวยมมหลวงพ่อกันนะคะ แหนบเงินทั่วทั้งอันเลยค่ะ แหนบเงินทั่วทั้งอันเลยสวยๆแบบนี้นะคะ มมนะ หนึ่งพันนะคะหนึ่งพัน เนี่ยนะคะหนึ่งพันจบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆเนี่ยนะคะเซตนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะอ่ะจบแล้วนะคะสำหรับ อี